สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอลนะครับก่อนจะเข้าเรื่องนะครับพี่เอกขออนุญาตนะครับเล่าที่มาที่ไปของการออกแบบบ้านนี้ให้ฟังนะครับก็คุณเต้ยคุณป๊อปนะครับเป็นเจ้าของบ้านนะครับบ้านหลังนี้สร้างที่จังหวัดนนทบุรีนะครับปากเกร็ดนะฮะก็เป็นการทักเข้ามาเนี่ยก็ขออนุญาตขอข้อมูลประมาณนี้เลยคุณเต้ยคุณป๊อปทักเข้ามาว่าอยากได้บ้านสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอลเป็นบ้านชั้นเดียวเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยต้องมาน้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยให้ใส่เตียงขนาดใหญ่ได้เลยนะครับมี walk-in closet ก็คือมีพื้นที่แต่งตัวนะครับขอห้องน้ำขนาดใหญ่สามารถใส่อ่างอาบน้ำได้นะครับแล้วก็มีห้องนอนเล็กนะครับตัวห้องนอนเล็กเนี่ยเป็นมีที่วางเตียงนอนแล้วก็แบ่งแยกโซนที่เป็นโซนดูทีวีมีห้องน้ำสำหรับห้องน้ำคนสูงอายุนะครับสามารถเอารถเข็นเข้าไปได้แล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะครับเชื่อมต่อกับโต๊ะทานข้าวกับครัวปิดนะครับแล้วก็มีครัวที่เป็นครัวไทยเนี่ยเอาไว้ตรงเนี้ยต้องเอาไว้ด้านหลังนะครับก็มีห้องอเนกประสงค์ด้วยแล้วก็ตัวห้องอเนกประสงค์เนี่ยให้เชื่อมต่อกับห้องน้ำที่มีห้องน้ำส่วนกลางนะครับมีที่อาบน้ำในห้องน้ำส่วนกลางด้วยมีระเบียงที่สามารถเข้าออกได้จาก ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับสุดท้ายเลยนะครับข้อที่หกก็คือมีห้องเก็บของด้วยอันนี้คือภาพรวมในการที่พี่เอกจะคุยกับคุณเจ้าของบ้านแต่ละหลังนะครับก็จะขอข้อมูลไปแล้วก็มีการส่งข้อมูลกลับมาอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้กลับมาจากการออกแบบบ้านหลังนี้ฉะนั้น จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยพี่เอกก็ประมวลผลแล้วก็ดูจากที่ดินนะครับดูจาก location ดูจากตำแหน่งทิศทางลมนะครับแล้วก็ทำแปลนขึ้นมาตัวแปลนเนี่ยมีการตรวจทานแล้วก็แก้ไขแอปพุกกันที่ร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยคือว่า ได้พื้นที่ทางเข้าบ้านเนี่ยเวลาเขาจอดรถปุ๊บเนี่ยขึ้นระเบียงตัวระเบียงเนี่ยเป็นทางลาดนะครับต้องมีทางลาดสำหรับที่เป็นผู้สูงอายุเผื่อเอาไว้เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผู้สูงอายุแล้วอาจจะต้องใช้รถเข็นในอนาคตนะครับก็ตัวระเบียงเนี่ยขนาด สี่เมตรคูณหกคูณเจ็ดเมตรนะครับก็ระเบียงขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็พอเข้าระเบียงปุ๊บก็เป็นโถงกลางบ้านตัวโถงกลางบ้านเนี่ยไม่ใช่โถงเฉยๆเนาะเราสามารถจะทำเป็นฟังก์ชันที่เป็นห้องทานอาหารแล้วก็ห้องรับแขกได้เลยตัวเนี้ยก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่ขนาดห้าคูณสิบเลยก็กว้างมากๆถ้าเกิดเราจัดชุดโซฟาเนี่ยก็ได้ชุดโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะทานข้าวเนี่ยก็จะได้ หกถึงแปด คนได้อย่างสบายๆเลยตรงที่ทานอาหารเนี่ยอย่างน้อยนะครับก็ต้องลิงก์กับครัวไทยแล้วตรงครัวไทยเนี่ยด้านด้านหนึ่งที่เป็นด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยสามารถจัดเป็นสวนหลังบ้านได้ด้วยแล้วก็เวลาที่มีผนังออกด้านนอกเนี่ยสามารถจะระบายอากาศดูดกลิ่นออกทางช่องนี้ได้สบายๆเลยก็เป็นครัวขนาดพอสมควรนะครับพื้นที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับถัดจากครัวเนี่ยคือเป็นพื้นที่ด้านหน้าก็ตรงเนี้ยก็แอบวางที่เป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมเอาไว้ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับมีพื้นที่ล้างมือมีชักโครกแล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำในตัวเพราะว่าตรงโซนที่เป็นห้องน้ำรวมเนี่ยพี่เอกวางห้องอเนกประสงค์ไว้เพราะว่าเราเวลาออกจากห้องอเนกประสงค์นะเราจะได้สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้นะครับตัวห้องอเนกประสงค์เนี่ยคือเราสามารถจะประยุกต์ได้นะครับว่าเป็นห้องทำงานก็ได้หรืออาจจะเป็นห้องรับแขกที่เอาไว้ให้แขกสามารถนอนได้ด้วยเพราะว่าตรงนี้มันมีห้องน้ำนะครับเวลาที่แขกใช้ห้องน้ำเนี่ยมันก็ยังสะดวกอยู่แล้วก็ ตัวทางเข้าห้องที่เป็นห้องอเนกประสงค์เนี่ยมีมีบางใบนิดนึงนะครับมีแผงบางตาทำให้เวลาที่ออกจากห้องอเนกประสงค์เข้าห้องน้ำเนี่ยมันดูได้ดูเรียบร้อยดูมีความเป็นส่วนตัวพอสมควรนะครับแล้วด้านหลังที่เป็นห้องครัวเนี่ยพี่เอกก็เอาทำเป็นห้องซักล้างเอาไว้ว่าเพราะว่าห้องซักล้างเนี่ยมันจะเป็นต้องติดกับพื้นที่ภายนอกเผื่อเราตากผ้าเผื่อเราล้างของเนี่ยมันจะได้ดูไม่อับชื้นนะครับทำให้มันเกิดความรู้สึกสะอาดตลอดเวลาที่เราใช้ห้องน้ำห้องนี้นะครับแล้วด้านหลังห้องซักล้างเนี่ยก็แพ็คไปด้วยห้องเก็บของซึ่งมีขนาดความกว้างเท่ากับห้องอเนกประสงค์เลยถ้าและห้องเก็บของเนี่ยเป็นห้องมั่นคงห้องเซฟห้องอะไรก็สามารถทำได้หรือทำเป็นห้องพักก็สามารถทำได้อีกให้เข้าทางห้องซักล้างได้เลยหรือเข้าทางด้านหลังบ้านก็ได้แล้วแต่อันนี้คือภาพรวมของโซนนิ่งที่เป็นโซนที่เราใช้งานร่วมกันของทางบ้านทีนี้มันเหลืออีกปีกหนึ่งของบ้านนะครับปีกเนี้ยพี่เอกยัดเป็นห้องนอนทั้งสองห้องเลยด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนใหญ่นะครับสามารถจะกั้นเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ห้าคูณห้าเมตรนะครับก็ถัดมาเนี่ยก็เป็นพื้นที่สี่คูณห้าเมตรเนี่ยแบ่งครึ่งซะเป็นสองเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นห้องแต่งตัวอีกส่วนหนึ่งเป็นห้องน้ำสามารถจะวางอ่างอาบน้ำได้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ หน้ากระจกเนี่ยเป็นพื้นที่อ่างล้างมือสามารถทำเป็นคู่ได้เลยในกรณีที่เราเป็นคู่สามีภรรยาหรือเป็นคู่รักกันตรงนี้ก็สามารถจะใช้งานพร้อมกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับถัดมาอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนห้องนอนซึ่งเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุภายในบ้านนะครับตรงห้องนอนเนี้ยก็แบ่งสัดส่วนชัดเจนก็คือเรามีส่วนที่เป็นสี่คูณห้าเมตรตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับส่วนที่เป็นปีกก็คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นห้องน้ำที่สามารถจะนำรถเข็นเข้าไปได้และมีพื้นที่เว้าส่วนหนึ่งเนี่ยตรงนี้สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าวางของโต๊ะเครื่องแป้งได้ตรงนี้ก็ทำให้เกิดความลงตัวในการวางเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา อันนี้คือภาพรวมของบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่สรุปทั้งหมดเนี่ยของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยหกจุดห้า ตารางเมตรนะครับราคาค่าก่อสร้างที่ออกมานะครับ สามจุดหกสองหก ล้านบาทก็เป็นราคาโดยประมาณนะทีนี้ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยก็บ้านเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอลเนาะก็ใช้ความเป็นพื้นถิ่นใช้ความเป็นประเทศที่เรายังเป็นเมืองร้อนอยู่แต่ก็แฝงมาด้วยความเป็นโมเดิร์นแล้วก็มีในเรื่องของวัสดุที่พี่เอกนำเสนอทางคุณคุณเต้ยคุณป๊อปไปว่าอยากจะให้วัสดุเนี่ยเป็นอะไรบ้างคุณเต้ยคุณป๊อปก็กำหนดร่วมกันกับทีมสถาปนิกของบริษัทแบบบ้านสวยเนาะก็ใช้หลังคาเช่นการใช้หลังคา single roof นะครับการมีพวก ช่องลมที่เป็นบล็อกช่องลมต่างๆไม่ต้องดูแลมากก็สามารถตากแดดตากฝนได้ทาสีเฉยๆก็สวยนะครับตัวผนังที่เป็นผนังไม้เนี่ยก็เป็นผนังไม้เทียมซะทำสีที่เป็นทำสีย้อมไม้เทียมก็ทนทานแข็งแรงเพราะเราไม่ต้องกลัวปลวกนะครับก็ ภาพรวมของบ้านเนี่ยก็เลยออกมาทางด้านสะอาดสะอาดดูโมเดิร์นนิดๆแล้วก็มีแฝงความเป็นมินิมอลหน่อยๆเพื่อให้บ้านมันดูแบบ clean clean สะอาดสะอาดนะครับก็ คิดว่าพี่เอกน่าจะพูดในครบถ้วนแล้วว่าบ้านหลังนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงส่วนใครที่มีคำถามมากกว่านี้นะครับสามารถทิ้งเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่เอกเข้ามาตอบนะครับแล้วส่วนข้อมูลของบ้านเนี้ยพี่เอกจะใส่ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับวันที่พี่เอกแจ้งมานี้ก็คืออยู่ในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยถ้าเวลามันเลื่อนไปพี่เอกจะมาอัปเดตเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ